การขึ้นทะเบียนของกลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกอะค่ะที่มีการแถลงข่าวของท่านรัฐมนตรีไปแล้วว่าขึ้นทะเบียนได้ตามหลักเกณฑ์ข้อที่ 10อะค่ะอยากให้ท่านเลขาธิการสผ.ได้มีการขยายความตรงนี้ รวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข้อห่วงกังวลต่างๆ ที่ตอนนี้แน่นอนว่ามีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งมีความกังวลในหลาย ๆ ประเด็นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เองเราจะชี้แจงประชาชนอย่างไรคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ในส่วนของพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานนั้นนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์พืช และสัตว์ที่มีความสำคัญนะคะ ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 4 พื้นที่ ได้แก่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติกุยบุรี และแนวเชื่อมต่อป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีค่ะ พื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตามหลักเกณฑ์ขึ้นทะเบียนในข้อที่ 10 คือเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนิดพันธุ์พืช และพันธุ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์และมีคุณค่าโดดเด่นระดับโลก พื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานนี้ยังเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของแม่น้ำเพชรบุรี แม่น้ำปราณบุรี และแม่น้ำภาชีด้วย จึงจัดเป็นป่าผืนใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดรวมประมาณ 2.5 ล้านไร่ค่ะ มีความยาวตั้งแต่เหนือสุดถึงใต้สุดของพื้นที่มากกว่า 200 กิโลเมตร โดยในพื้นที่เนี่ยพบว่า มีชนิดพันธุ์สัตว์ทั้งหมดเนี่ยกว่า 720 ชนิดตามบัญชีของ IUCN Red List ซึ่งเมื่อจำแนกเป็นสัตว์ที่มีสถานภาพเสี่ยงสูญมีความเสี่ยงสูงที่จะสูญพันธุ์อย่างยิ่ง หรือที่เราเรียกว่า Critical Endangered Species เนี่ยนะคะ มีจำนวนถึง 4 ชนิด ได้แก่จระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ Siamese Crocodile ลิ่นชวา เต่าเหลือง และเต่าหก นอกจากนั้นยังมีสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่า Endangered Species อีกถึง 8 ชนิด มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์หรือ Vulnerable Species อีก 23 ชนิด และชนิดพันธุ์ที่ถูกคุกคาม แล้วก็มีแนวโน้มที่จะใกล้สูญพันธุ์เนี่ยอีก 25 ชนิด
ค่ะ
ในประเด็นของการจัดที่ดินทำกินนะคะ ที่มีข้อห่วงกังวลกันค่อนข้างมาก แล้วก็มีคำถามเข้ามามากเนี่ยนะคะ สืบเนื่องมาจากปี 2539 ได้มีการอพยพราษฎรชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่กระจัดกระจายตามแนวชายแดนไทยเมียนมา โดยเฉพาะบริเวณบ้านใจแผ่นดินนะคะ ลงมารวมกันตรงข้ามกับหมู่บ้านโป่งลึก และจัดตั้งเป็นหมู่บ้านบางกลอยขึ้น โดยมีแม่น้ำเพชรบุรีกั้นระหว่างหมู่บ้านโป่งลึกและหมู่บ้านบางกลอย ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามแนวตะเข็บชายแดนของไทยและเมียนมา ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีการปักปันไม่แล้วเสร็จ โดยมีในขณะนั้นมีชาวบ้านทั้งหมด 57 ครอบครัว หรือประมาณ 230 คน โดยกรมป่าไม้ในขณะนั้นนะคะ ได้ดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำ สร้างบ้าน แล้วก็ถังเก็บน้ำให้กับทุกครัวเรือน และจัดที่ดินทำกินให้ครอบครัวละ 7 ไร่ แล้วก็ที่อยู่อาศัยครอบครัวละ 3 งาน รวมทั้งหมด 57 แปลงสำหรับ 57 ครอบครัวที่อพยพมาในขณะนั้น อย่างไรก็ตามในปัจจุบันจากการสำรวจข้อมูลสำมะโนประชากรในหมู่บ้านบางกลอยเมื่อเดือนมกราคม 2564 พบว่ามีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น มีเป็นประมาณ 113 ครอบครัว จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 673 คน ซึ่งปัจจุบันจากการสำรวจการถือครองที่ดินของบ้านบางกลอยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตามมาตรา 64 ของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 นั้น ปัจจุบันก็ได้มีการทำสำรวจแล้วก็การจัดทำแผนที่นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จะได้นำมาดำเนินการจัดที่ดินทำกินตามแนวทางของพระราชบัญญัติดังกล่าวต่อไปค่ะ ในด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการขึ้นทะเบียนกลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกนั้น ในปี 2558 ถึง 2563 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้มีการจัดประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้แทนราษฎรในหมู่บ้านต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานและโดยรอบรวมทั้งหมด 55 หมู่บ้าน ซึ่งรวมทั้งหมู่บ้านชาวไทยและก็หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ด้วย เพื่อให้เกิดความเข้าใจและขอรับการสนับสนุนการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มีการดำเนินการทั้งในระดับกลุ่มป่า ระดับพื้นที่ ระดับหมู่บ้านและกลุ่มบ้าน ในการประชุมชี้แจงแต่ละครั้งจะมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆเข้าร่วม รวมทั้งผู้แทนจากสหภาพสากลว่าด้วยการอนุรักษ์หรือว่า IUCN ประเทศไทยเข้าร่วมด้วย สำหรับหมู่บ้านที่มีกลุ่มชาติพันธุ์นั้นก็จะมีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และผู้ที่สื่อสารได้ทำหน้าที่เป็นล่ามเพื่อแปลภาษาให้ เพื่อให้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง รวมทั้งได้รับฟังข้อห่วงกังวลนำมากำหนดแนวทางในการดำเนินการในพื้นที่ให้สอดคล้องกับตัวบทกฎหมายและพื้นที่ของป่าที่อาศัยอยู่ในภาพรวมของประเทศต่อไปนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของผลการรับฟังความคิดเห็น พบว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยกับการ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกค่ะ ในด้านการบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีส่วนร่วมนะคะ มีการจัดตั้งคณะ กรรมการที่เรียกว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาพื้นที่หรือว่า PAC นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Protected Area Advisory Committee ในแต่ละพื้นที่นะคะ ในส่วนของพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนกะเหรี่ยงในการบริหารจัดการพื้นที่ โดยปัจจุบันก็มีผู้แทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งผู้แทนของกลุ่มชาติพันธุ์ จากหมู่บ้านโป่งลึก และก็หมู่บ้านบางกลอยนะคะ รวม2คน ร่วมเป็นกรรมการด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการจ้างงานของชาวกะเหรี่ยงเพื่อทำงานในอุทยานแห่งชาติด้วยค่ะ ท้ายนี้นะคะในเรื่องของการ ดูแลคุณภาพชีวิตนะคะหรือเรื่องของ ดูแลคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่กับป่านะคะรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาโดยตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมามีหน่วยงานของรัฐจำนวนไม่น้อยกว่า 22 หน่วยงานเข้าไปดำเนินการโครงการต่างๆกว่า 88 โครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ส่งเสริมอาชีพและส่งเสริมสุขอนามัยให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่องเช่นกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมอาชีพโครงการส่งเสริมศิลปาชีพมูลนิธิปิดทองหลังพระ เพื่อจัดทำระบบประปาหมู่บ้านระบบน้ำบาดาลระบบพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์มีการจัดตั้งโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สุขศาลาประจำหมู่บ้านและการส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชนเป็นต้นค่ะ
ฝ่ายเลขาภายใต้อนุสัญญาต้องมีการขับเคลื่อนอะไรอย่างไรต่อไปคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งในตามข้อมตินะคะได้กำหนดให้ประเทศไทยนะคะจะต้องจัดทำรายงานเพื่อรายงานผลการดำเนินงานแล้วก็รายงานสถานภาพของกลุ่มป่าแก่งกระจานที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะหรือที่เราเรียกว่ารายงาน State of Conservation Report เนี่ยเสนอไปยังศูนย์มรดกโลกนะคะภายในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 เพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการมรดกโลกในปี 2566 ต่อไปค่ะ